มาฮะวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องถึงทุย ถึงเรื่องของการอัพ skill กันดีกว่านะครับเรื่องการอัพ skill ใน NIKKE เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยการอัพ skill เนี่ยผมอยากจะเน้นเรื่องของแนะนำเป็นทีละคนทีละคนมากกว่านะครับเพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเบื้องเบื้องต้นแล้วก็แนวทางในทิศทางที่ผมอัพแล้วกันนะครับผมว่าทิศทางที่ผมอัพ skill เนี่ยมันเป็นในทิศทางไหนวิธีไหนบ้างนะครับเผื่อว่าอาจจะเป็นแนวทางให้กับบรรดาคนที่อาจจะเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ๆแล้วก็ยังไม่ได้ลงทุนยังไม่ได้เติมเงินเนี่ยว่า วัตถุดิบมันหามาจากไหนแล้วก็สมควรที่จะเอาไปอัพยังไงกันบ้างนะฮะโอเคทีนี้การที่เราจะได้รับวัตถุดิบเอามาอัพ skill นะฮะมันก็ต้องเข้าไปเล่นอีเวนท์ที่ จะมีให้เล่นในทุกๆวันเล่นวันละครั้งนะครับก็คือห้องจำลองนั่นเองในห้องจำลองนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าห้องด้วยกันก็จะไล่ความยากไปเรื่อยๆนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็มันจะปลดล็อกไปตามอีเวนต์ ตามคอนเทนต์ที่เราได้เคลียร์ไปในกิจกรรมหลักๆนะฮะห้องนี้ก็จะค่อยๆทยอยเปิดไปเรื่อยๆซึ่ง ห้องหนึ่งห้องสองเนี่ยก็จะเป็นห้องที่จะได้วัตถุดิบในการอัพในขั้นต้นนะครับผมก็จะเป็นเล่มสีฟ้าๆสามสีเนี่ยก็จะมามีผสมกันสีฟ้ากับสีม่วงนะฮะส่วนห้าเนี่ยก็จะเป็นสีทองไอ้ผมเรียกว่าเป็นสีเหลืองแล้วกันมันก็ไม่ทองหรอกก็เป็นสีเหลืองนะฮะก็จะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันในการเอาไว้อัพ skill นะครับ อันนี้ก็เป็นที่แรก ส่วนที่ที่สองที่เราสามารถจะได้วัสดุมาอัพ skill นะฮะก็คือกิจกรรมจำกัดเวลาต่างๆที่เป็นเนื้อเรื่องนะฮะอย่างตอนเนี้ย ของดีเองเนี่ย ในกิจกรรมพวกนี้จะมีร้านค้าในร้านค้าก็คือไปทำกิจกรรมของ อีเวนต์นี้นะฮะแล้วก็ไปเก็บพวกของกิจกรรมมาแลกนะฮะเนี่ยคู่มือ skill นะครับผมก็จะมีสองอย่างมันจะใช้เอาไว้อัพ skill หนึ่งกับสองแล้วก็เอาไว้อัพ skill burst นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็คือขั้นที่สอง อันเนี้ยก็เอาไว้อัพนะฮะ อันนี้ก็คือ สามารถที่จะมาแลกในกิจกรรมได้อันนี้คือเส้นทางที่สองที่เราจะได้มาแล้วก็จะได้มานิดหน่อยสำหรับอีเวนต์ในการ login Daily Login ที่ จะมีตัวใหม่ออกมามันก็จะมี Daily Login นะครับผมก็จะเนี่ยไอ้ที่เป็นกล่องสีทองทองสองอันสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะได้ อะไหล่ในการอัพ skill มานะครับแต่แน่นอนครับผมสำหรับสายมีตังค์นะครับผมไม่ต้องกลัวอันนี้ก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะตัวไหนอยากอัพก็มาเติมอัพเอานะครับผม <laughs> อันนี้เนี่ยก็สำหรับสายเติมตังค์แล้วกันนะฮะแต่ก็สำหรับสายฟรีก็คงต้องข้ามอันนี้ไปนะฮะโอเคทีนี้ในเมื่อเราไม่ได้เป็นผู้เล่นที่มีต้นทุนเยอะสิ่งที่เราทำได้ก็คือก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะอัพ skill ตัวไหนสักตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางการอัพ skill ของผมเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกเลยก็คือเน้นตัวที่ทำ damage ตัวละครผมจะข้ามไอ้คำว่า เก็บทรัพยากรทุกอย่างไว้อัพตัว meta แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมเข้าใจว่า ทุกๆคนอ่ะบางคนก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นที่จะเปิดแล้วได้ Pilgrim สาย Attack ดีๆนะฮะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปิดมาแล้วคุณได้หมวกแดงเลยนะฮะไม่ได้หมายความว่าเปิดมาแล้วคุณจะได้ Scarlet เลยที่เป็นตัวทำ damage แรงๆเอามาให้คุณเล่นน่ะนะครับผมไอ้พวกเนี้ยพวกที่เป็น Pilgrim น่ะแน่นอนคุณมีวัตถุดิบเท่าไหร่คุณโถมใส่ไปเถอะมันคุ้มค่า อันนั้นมันคุ้มค่าอยู่แล้วแต่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเผื่อว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับอยากจะเอาไอ้พวก วัตถุดิบพวกนี้ไปอัพ skill สาย Attack เล่นผมจะให้แบบนี้ว่าเริ่มต้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถที่จะอัพ skill ให้มันเป็นพื้นฐานไว้ได้ที่เลเวลสี่เลยคือทุกตัวเนี่ยอัพได้ที่เลเวลสี่เลยแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวนั้นเนี่ยอัพ skill เพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนน่ะแน่ใจว่า ตัวนั้นน่ะหนึ่งเป็นตัวทำ damage ผมจะเน้นว่าให้เป็นตัวทำ damage เลยเพราะว่าเกม NIKKE เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมมีคติที่ว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะเน้นเรื่องของพลังโจมตีเอาไว้ก่อนเพราะงั้นวัตถุดิบที่มีเนี่ยผมก็จะเอาไปใส่กับตัวที่เป็นสายโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับเพราะงั้นเนี่ยสายโจมตีในเกมนี้มันก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยสองตัวละครด้วยกันนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมจะใช้สายโจมตีเป็น burst ขั้นสาม นะฮะ ซึ่งตัวเริ่มต้นของผมเนี่ยแน่นอนทุกคนได้นะครับก็คือตัวของ Private นั่นเองตัว Private เนี่ย skill เนี่ย เห็นไหมฮะ เริ่มต้นน่ะมันไม่รู้จะใช้ตัวอะไรแล้วเปิดไม่ได้อะผมก็อัพ Private เนี่ยเจ็ด เจ็ด แปดเนี่ยผมก็อัพมานะฮะแต่พอเราได้ตัวดีมาแล้วก็หยุดกันไว้แค่นี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้เสียดายนะเพราะว่าตัวของ Private เองเนี่ย skill เนี่ยมันใช้แทบจะทั้งหมดอยู่แล้วเพราะมันสาย Attack นะฮะ skill burst เนี่ยก็ไม่ได้แรงหรอกไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็พอใช้ได้ส่วน skill ที่สองเนี่ยมันเป็นการ เพิ่ม damage แทรกเข้าไปในระหว่างการโจมตีก็ถือว่าเป็นโบนัส Attack แล้วกันเป็นโบนัส Attack ที่ดีแล้วก็ skill buff ของ Private เองเนี่ยก็ดีเพราะงั้นเนี่ยมัน ผมไม่เสียดายผมไม่รู้สึกเสียดายในการอัพเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออย่างแรกที่ผมจะโฟกัสก็คือตัวที่เป็นตัวสร้าง damage สองตัวละครที่จะต้องอัพ skill ให้มันเกินขึ้นไปเพื่อทำให้ทีมเราสร้าง damage ได้ดีส่วนข้อที่สองนะครับก็คือสาย heal อาจจะเป็นสาย heal หรือสายแท้งอะไรก็ได้ที่ทำให้ทีมเราสามารถยืนอยู่ในสนามอะได้นานขึ้น อย่างตัวผมเองอะผมจะให้ภาษีกับตัวละครที่มี skill heal ซะมากกว่า ซึ่ง skill heal ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ใน burst หนึ่งนะฮะส่วนใหญ่นะ แต่มันก็จะมี สอง บ้างก็มีนะครับ burst สามก็มีที่จะเป็นตัว heal ก็พอมีอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ตัว heal เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นี่แหละนะครับตัว heal ตัว tank เนี่ย นะฮะที่เป็นแบบ skill ดีๆนะฮะอย่างตัว heal เองนะครับผมอ่าอย่างทั่วไปเนี่ยผมว่าแมรี่เนี่ยก็น่าจะออกได้ง่ายนะครับแล้วก็แมรี่เองไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับการเป็นตัว เอส เอส อาร์ ที่ heal ได้ เพราะว่า skill burst ของเธอเนี่ยมันดีมากมันดีตรงที่ว่ามัน heal แรงนะครับ heal ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้แค่อัพไว้เลเวลสี่นะยัง heal ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจาก เอช พี สูงสุดของผู้ไล่ เพราะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรากดอัพไปเนี่ยก็ไม่เสียดายเพราะว่ากดอัพทีก็ขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันนะการที่แบบอัพทีนึงแล้วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะงั้นแล้วเนี่ย ตัวแมรี่ตัว heal เนี่ยถ้าใครที่อยากจะเอาตัวแมรี่เป็นตัว heal หลักเนี่ยผมแนะนำว่า heal ให้กด skill burst เอาไว้นะครับสูงๆก็ดีอาจจะไปสักหกสักเจ็ดก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้ skill หนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้อยู่แค่สี่พอเพราะว่าการพัฒนาของ skill ของเธอเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับขึ้นมาเลเวลหนึ่งเนี่ยขึ้นมาไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า นะฮะในการพัฒนาอันเนี้ยผมถือว่าไม่คิดว่ามันจะคุ้มสักเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นสองตำแหน่งแรกที่ผมให้ความสำคัญนะครับก็คือตัวทำ attack ตัวทำ damage กับตัว heal นั่นเองส่วนตัวสาย sup ต่างๆเนี่ยก็มาดูเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีนึงว่าเราอยากจะเอาตัวไหนมา sup อันนั้นก็จะเป็นสองตำแหน่งนะครับในแนวทางของผมเนี่ยก็จะเน้นของสองส่วนนี้ก่อนส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่ว่าเป็นตำแหน่งสาย sup เนี่ยไม่ว่าเราจะเอาตัวละครไหนมาเป็นตัว support ก็แล้วแต่นะครับผมก็ต้องดูว่าตัวละครนั้นๆน่ะเก่งในด้านไหนสมมุติ อย่างลิเตอร์เงี้ยเก่งเรื่องการ sup damage เราก็เน้นไปเรื่องของการอัพ skill burst อย่างเดียวก็ได้การพัฒนาของตัวของลิเตอร์เองเนี่ย การอัพหนึ่งครั้งที่ใช้วัตถุดิบเยอะๆเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่นะฮะมันขึ้นมาที สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลงทุนและอีกอย่างหนึ่งลิเตอร์เนี่ยเราต้องให้ตัวของลิเตอร์เป็นตัวเปิด burst อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ย เป็นตัวละครที่ skill burst อะมีผลอย่างมากอย่างเงี้ยเราก็ไปเน้น skill burst อัพ skill burst ก็ได้ส่วนสอง skill ที่เหลือเนี่ยเราก็อัพแค่สี่ไว้ก็พอไว้ถ้ามีวัตถุดิบเหลือๆอยากจะใส่เพิ่มค่อยมาใส่เพิ่มอีกทีก็ได้โอเคครับผมคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าจะให้แนะนำไปแบบเจาะลึกในของแต่ละตัวละครเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมเพราะตัวละครมันเยอะแล้วก็ หน้าที่ความหลากหลายของแต่ละตัวละครมันก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ในการแนะนำตัวละครแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ว่าจะทยอยทยอยทำตัวละครออกมาแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครไหนอัพ skill แนวทางแบบไหนจะได้ผลแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกย่อยอีกทีนึงกันนะฮะก็คร่าวๆให้รู้ไว้ว่า สำหรับผมเองเนี่ยผมจะเน้นเรื่องของตัวที่ทำ damage เป็นหลัก skill ตัวที่ทำ damage อ่ะผมจะอัพเยอะ แต่ตัวไหนที่ เป็นสาย heal ผมก็จะเน้นให้ไปอัพ skill heal เลยนะฮะแล้วก็ตัวไหนที่เป็นตัวสาย support เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของสาย support ของเส้นทางนั้นๆ สาย Attack ก็ไปอัพ skill buff Attack สูงๆไปเลย หรือถ้าเป็นสายป้องกันก็จะไปอัพ skill ป้องกันแบบให้มันเยอะๆไปเลย เส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะครับ เพื่อประหยัดวัตถุดิบของเรานะฮะผมเพราะว่าบางคนที่มาเล่น NIKKE เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ที่มีทุนเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังอยากสนุกไปกับเกมเนี่ย ก็สามารถจะใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะกับบรรดาเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ซี เอ Story ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง ซี เอ Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ